สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพันทิป Channel ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้เรามาสรุปสูตรดังกัน แล้วก็วันนี้แอดได้แนวทางเด่นมาลงให้ด้วย เดี๋ยวเรามาสรุปหวยที่เราลงไปเนาะว่ามีอะไรมั่ง ถ้าหลักแปดนะคะ หลักแปด ถ้าหลักแปดมานี่นะ ถ้าใครได้แปดมานี่นะคะ อืม ก็จะมาประมาณนี้ ถ้าจะมานะ ถ้าแปดมาล่างนะ แต่นี้ไม่ติดศูนย์เลยนะทุกคน คือศูนย์ไม่ติดเลย อันนี้ก็ห้าแปดก็ตัวเดียวกัน หกแปดเนาะ ถ้าหลักแปดนะ สี่แปด อันนี้ก็ตัวเดียวกันก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกคู่นะคะ หลักแปด ถ้าเด่นหลักห้าก็อยู่ที่นี่นะคะ ถ้าจะเล่นหลักห้าก็ซื้อเฉพาะหลักห้านะคะ ถ้าใครได้เด่นห้ามา อันนี้ก็คือหลักร้อย อันนี้คือ เข้ามาประมาณสามงวดแล้วนะคะ เข้ามาสามงวดแล้ว เป็นสูตรบนล่างนะคะ มาดู เลขวิ่งต่อไป อันนี้ คือสี่ แล้วก็เจ็ด เดี๋ยวเจ็ดมา เจ็ดแอดจับมาให้แล้ว เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งลงให้ เดี๋ยวลงให้ แอดลงให้ เจ็ด เจ็ดมีอะไรมั่ง นะคะ เจ็ดมันก็จะมีประมาณ สามเจ็ด สี่เจ็ด ก็คือตัวเดียวกันกับอันนี้ เก้าเจ็ด เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด แล้วก็ เจ็ดเจ็ด แล้วก็หนึ่ง เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดแปด มีแค่นี้ประมาณกี่ชุดนะ เยอะอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบชุด ถ้าหลักสี่ก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ชุด ถ้าใครได้สี่มาก็ซื้อตามนี้เลยนะคะ ไม่ใช่สิ นี่ไง สี่อยู่นี่ นี่ค่ะ สี่ ถ้าได้แปดก็ ถ้าเลขแปดจะมาก็ประมาณนี้นะคะ สูตรที่เคยเข้ามา สามสี่งวดแล้วนะทุกคน ช่วงพักนี้ไม่ค่อยได้ลงทำงาน แล้วก็ อันนี้ก็วิ่งสี่กับเก้า แล้วก็ได้อีกมาสูตรหนึ่งนะทุกคน ไหนนะ เดี๋ยวลงให้สูตรนี้ วันที่สิบหก เดือนสิบหกหก วิ่ง อันนี้สูตร อ่า มีกี่ เดี๋ยวนะแบบนะ หนึ่ง สอง สาม สาม อันนี้ก็สูตรที่หนึ่ง ให้สี่กับเจ็ด แล้วก็สูตรที่สอง สูตรที่สองอยู่ไหน อ่า สูตรที่สองให้แปดกับสี่ แล้วก็สูตรที่สาม สูตรที่สามให้สี่เก้าสอง สูตรที่สามนะ แล้วมาสูตรที่สี่ก็เขียนให้นะ สูตร ที่สี่เข้ามาสามสี่งวดนะคะ ลองไปทำย้อนหลังดูแล้ว วิ่งบนล่างนะคะ สองตัวมาหนึ่งตัว หรืออาจจะมาคู่นะคะ สี่กับห้านะคะ มาหนึ่งตัว หรืออาจจะมาคู่ อันนี้สูตรที่สี่ สูตรที่สี่นี้ก็ตรงนะคะ ตรงกับสูตร ตรงกับสูตรที่สาม แล้วก็ตรงกับสูตรที่สองนะ แล้วก็ตรงกับสูตรไหน อุ้ยตรง แล้วก็ตรงกับสูตรที่หนึ่งนะ สี่สูตรนี้ตรงกันนะ สี่มาสี่ตรงกัน สี่สูตรค่ะ แล้วก็มีสูตรที่ห้าเมื่อคำนวณเมื่อวานนี้ เดี๋ยวนะ เขียนให้ อาจจะดูวุ่นวายหน่อยไม่เป็นไรเนาะ นี่ อันนี้วันที่สิบหก สิบ หก อันนี้สูตรที่ห้า ก็ว่างก็ได้คิดหน่อย สูตรที่ห้าให้อะไรเหรอ แปด สี่ สูตรที่ห้านี่ก็ตรงนะคะ มาหนึ่งตัว สี่ตรงกันประมาณห้าสูตร โอเค มา จับเลข เลขหลักแปดก็คือตัวเดียวกันนะทุกคน ก็มาดูว่าจะเข้าไหม เดี๋ยวแอดจับให้ สี่กับห้า สี่กับห้าเนาะ เขียนให้เลย แป๊บนึง วิ่ง บน ล่างประจำวันที่สิบหก วันที่สิบหกเดือนสิบหกหก วิ่ง สี่ ห้าอันนี้คือ สูตร สูตรที่สี่ เดี๋ยวนะดูแป๊บ สี่ห้าสูตรที่สี่ใช่ โอเค มาจับให้จับให้เลขก็ไม่ได้ต่างกัน เท่าไหร่ จับให้มีอะไรมั่ง หนึ่งสี่ สี่เจ็ด เก้าสี่นี่เขียนให้ตัวโตเลย เผื่อไม่เห็นกันสี่สาม สี่สอง สี่ แปดลายมือไม่สวยนะทุกคน แต่ไม่เป็นไรเนาะขอให้มันออกเถอะ สี่หก สี่ห้าอันนี้คือหลักสี่นะ จับหลักห้านะ หลักห้าก็จะมี อันนี้คือ หลักสี่อันนี้คือหลักห้านะทุกคน ก็ไปดู ดูว่าเลขเจ้าไหนที่ตัวเด่นที่มาดังๆเราก็มาจับเอา จับเล่นสักตัวหนึ่งตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะให้ทุกคนได้รู้ ได้รู้ตัวเลขที่เราจะซื้อเนาะบางทีบางคนบางทีคิดไม่ออกเอ้ยจะซื้อตัวไหนดี ก็มาดูแอดเอาแนวทางมาลงให้แล้วก็ลองไปจับดูนะคะ โอเคค่ะ พูดไม่เก่งไม่เป็นไรขอให้ออก ห้าสาม ห้าหนึ่ง ก็ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาคัดกันอีกทีนึงเนาะแต่เมื่อคืนอ่ะมาเล่าความฝันให้ฟัง เมื่อคืนนี้แอดฝันฝันว่าไปจับปลา ถ้าเป็นภาษาอีสานก็จะเรียกมอง ที่ดักที่ดักปลา ได้แต่ปลาหมอนะคะปลาหมอก็คือถ้าภาษาอีสานก็เรียกปลาเข็ง ได้ปลาหมอเยอะมากมีแต่ตัวแบบขนาดฝ่ามือตัวใหญ่มาก คือมีแต่ปลาหมอค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะตีเป็นเลขอะไร ถ้าใครรู้ก็ช่วยตีนะคะคือได้ปลาเยอะมากหรือว่าเลขจะมาแปดอันนี้ไม่รู้นะแอดไม่รู้ ถ้าแปดมันก็มีอยู่นะนี่ได้มีอยู่นะแปดสี่นี่ แต่ จับให้จับก็จับให้ไปแล้วนะ หลักแปดนี่ หลักแปดอยู่ตรงนี้ เนาะ ก็แคปหน้าจอไปเลือกซื้อเอาฝันเห็นปลาหรือว่าแปดจะมาก็ไม่รู้ทุกคน อ่ะ คุยเยอะละห้าสาม ห้าเก้า ห้าสอง ห้าศูนย์ถ้าหลักห้าจะมานะ สี่ห้าเลขก็มีอยู่แค่นี้ห้าแปด เจ็ดห้า แต่แอดชอบสี่นะแอดว่าสี่น่าจะมา สี่น่าจะมาบนแปดน่าจะมาล่างไม่แน่ ก็มีจับให้แค่นี้ แล้วก็มี สูตรสูตรไหน อันนี้สูตรอะไรสูตรที่ห้าอ๋อ อันนี้สูตรที่สี่ สูตรที่ห้า สูตรที่ห้ามีอะไรสูตรที่ห้าก็คือเลข แปดสี่นะ วิ่ง บน ล่าง แปด สี่ แปดสี่ แปดสี่ก็คือ ที่จับให้แล้ว ให้แปด อันนี้ให้สี่ก็ซื้อตามนี้นะคะนี่สี่มันชนกันก็ซื้อตามนี้ถ้าแปดก็คืออันนี้แคปหน้าจอไว้เลยค่ะหลักแปดนี่ แคปหน้าจอไว้เลย อันนี้คือหลักร้อยนะคะหลักร้อย แปดอาจจะมาบนสี่อาจจะมาล่างก็ได้ค่ะทุกคน มีห้าสูตรทั้งหมดมีห้าสูตรนะคะ เนาะ นี่ อันนี้สี่อันนี้แปดก็คือนี่แปดจะมีประมาณนี้ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองตรงกันไหมตรงที่สี่สี่ แปดเจ็ดไม่ตรงก็ไม่ คือถ้าเลขไม่ตรงกันก็ไม่ใช่ว่าเลขจะไม่มานะคะก็มีสิทธิ์มาได้เหมือนกันบางทีตรงกันไม่มาก็มีนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ วิ่งสี่กับเจ็ดสูตรสองวิ่งแปดกับสี่นะคะโอเคค่ะ แล้วมา สูตรสองสูตรสาม นี่ค่ะ อันนี้สูตรสี่ อันนี้สูตรสี่กับสูตรห้านะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ แคปหน้าจอสูตรสี่ สูตรสามลืม สูตรสาม สูตรสามให้ไปยัง ยัง อุ๊ยตายแล้ว วันที่สิบหก เดือนสิบ หกหก วิ่ง บน ล่าง สูตรที่สาม สามตัวมาหนึ่งตัวนะคะ บางทีก็มาแท็กทีมนะคะ บางทีก็มาสองตัว นี่นะคะ สี่ เก้า สอง ถ้าจับหลักเก้านะ หลักเก้าเหรอ หลักเก้าจับไปให้ยังไง อ่ะ หลักเก้า หลักเก้าจะจับให้นิดนึงนะ หลักสี่คือจับแล้ว หลักสี่ก็คืออันนี้ แต่หลักสอง หลักสองเดี๋ยว เดี๋ยวแอดมาจับให้ทีหลังนะคะ เอา เอาหลักเก้าไปก่อน ถ้า ถ้าเก้ามีอะไร เก้าก็คือมีเก้าสอง เก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปด เก้าเก้า ถ้าหลักเก้าก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าหลักสองแอดยังไม่ได้จำให้เลย โอเคค่ะ หลักสองก็ เดี๋ยวค่อยมาติดตามคลิปหน้าเอาแล้วกันนะ หลักสอง มีไหมในนี้ ไม่มี ไม่น่าจะมานะ แอดว่า มีสิทธิ์ที่จะมาก็คือนี่ สี่กับเก้า ก็มีแววอยู่ ถ้าสอง สองไม่น่าจะมาอีกเนาะ ก็ไม่รู้ตัวเลขมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ โอเคค่ะ แคปหน้าจอไว้เลย แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ โอเคค่ะ แอดฝากกดไลค์ กดติดตามช่องพันทิป Channel ด้วยนะคะ แอดจะได้มีกำลังใจลงตัวเลขเด่นๆดังๆให้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี มีแต่ความโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ขอให้โชคดีทุกๆคนนะคะ จะเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ